สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนเลยนะครับ วันนี้เรามาเรียนวิชาการงานอาชีพนะครับ วันนี้พบกับคุณครู Nutt Anucha ครับ ทุกคนพร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วพวกเราไปเรียนกันเลย ในวันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องนะครับการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราถ้าเราพูดถึงเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายใช่ไหมครับ ทุกคนก็จะมีเสื้อผ้าหรือว่าเครื่องแต่งกายที่อยู่ที่บ้านเยอะใช่ไหมครับ ที่เป็นของเราเองและเป็นของคนในครอบครัวของเราใช่ไหมครับ บางคนอาจจะมีเสื้อผ้าที่สวยสีฉูดฉาดหรือว่าบางคนอาจจะชอบที่แตกต่างกันไปนะครับคุณครูก็ไม่ได้ฟิกว่าทุกคนต้องชอบเสื้อผ้าอย่างไรใช่ไหมครับ แล้วแต่ความชอบของพวกเรานะครับ เครื่องแต่งกายนะครับหมายถึงสิ่งที่เป็นส่วนประกอบในการแต่งตัวของเรานะครับ เช่น เข็มขัด รองเท้า ถุงเท้า เป็นต้นนะครับ หรือบางคนอาจจะมี accessory นะครับ อาจจะเป็นนาฬิกาก็ได้ก็เป็นเครื่องแต่งกายเช่นเดียวกันนะครับ หรือว่าสร้อยคออะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเครื่องประดับหรือว่าเครื่องแต่งกายครับ บางคนอาจจะมีเสื้อแขนยาวกางเกงขายาว ใช่ไหมครับ ใครมีบ้างยกมือครับ อ่า ต่อมานะครับ ประโยชน์ของเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายของเรานะครับ อย่างแรกเลย ช่วยปกปิดร่างกายของเราครับ แน่นอนครับ พวกเรานะครับ คนทุกคนต้องมีการปกปิดร่างกายของเราใช่ไหมครับ เพราะพวกเราจะไม่โชว์เขาเรียกว่าเปลือยกายให้ทุกคนเห็นนะครับ เราต้องมีเสื้อผ้าที่ปกปิดร่างกายของเราอย่างมิดชิดแล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อย โอเคนะครับ ต่อมานะครับคือช่วยให้ร่างกายของเราอบอุ่นนะครับ เมื่อในเวลาหน้าหนาวใช่ไหมครับ ฤดูหนาวของเราก็อากาศก็จะหนาวมากเลย มีใครชอบอากาศหนาวบ้างไหมครับ อ่า ในฤดูหนาวใช่ไหมครับ มันก็จะหนาวมาก เราก็จะกัน เราก็จะพากันใส่เสื้อแขนยาว หรือว่ากางเกงขายาว บางบางคนอาจจะใส่หมวกที่ทำให้เขาเรียกว่าลดอาการหนาวลงได้บ้าง เพื่อทำให้ร่างกายเราอบอุ่นอย่างเงี้ยครับ หรือถ้าวันไหนมีแดดร้อนจ้าใช่ไหมครับ แดดจ้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ใส่เสื้อที่มันกันแดดได้ ก็จะทำให้ร่างกายของเราลดอุณหภูมิเพิ่มอุณหภูมิของเราเพิ่มมากยิ่งขึ้น หรือว่าทำให้มันอยู่ในระดับที่สมดุลต่อร่างกายของเรานะครับ ต่อมานะครับ นี่ไงครับที่ครูพูดไปเมื่อกี้ก็คือช่วยป้องกันแสงแดด แสงแดดเข้ามาใช่ครับ เราใส่เสื้อที่มันสะท้อนแสงแดดออกไปอย่างเงี้ย ก็จะทำให้ร่างกายของเราเกิดการสมดุลแล้วก็ไม่ร้อนมากนั่นเองครับ และสุดท้ายนะครับที่จำเป็นที่สุดเลยก็คือการช่วยป้องกันอันตรายหรือเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายของเราของเรานะครับ ตอนนี้นะครับมันก็มีโรคระบาดโควิด สิบเก้า ใช่ไหมครับที่ระบาดอยู่ การที่เราสวมใส่เสื้อผ้าที่รัดกุมหรือว่าเวลาออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใส่เสื้อผ้าที่มันรู้สึกว่าป้องกันอันตรายจากเชื้อโรคที่จะเข้าสู่ร่างกายของเราได้ และนอกจากนั้นนะครับเราต้องสวมแมสหรือว่าหน้ากากอนามัย เพื่อที่จะป้องกันของเรานะครับ ป้องกันตัวเราไม่ได้รับเชื้อโรคหรือว่าโควิด สิบเก้า ที่เข้าสู่ร่างกายของเรานะครับ ดังนั้นที่ครูกล่าวมาทั้งหมดเลยนี่คือประโยชน์ของการแต่งกายและก็เสื้อผ้าของเรานะครับ เป็นวิธีเริ่มต้นของเราที่จะเราจะช่วยเหลือตัวเองในการแต่งกายนะครับ มีใครบ้างครับที่แต่งชุดแต่งกายเองโดยที่ไม่ให้พ่อแม่หรือว่าคนที่บ้านแต่งให้บ้างครับอ่ามีไหมครับ ดังนั้นนะครับเราก็สามารถแต่งตัวเองได้นะครับ แต่งกายอยากแต่งแบบไหนก็แต่งแต่ต้องแต่งอยู่ในความถูกต้องแล้วก็ความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ โอเคครับ เราเจอกันแค่นี้พอ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเจอกันคลิปหน้านะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ